CIB จับอีก รับเปิดบัญชีม้า หลอกเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โหลดแอปดูดเงิน เสียหายกว่า สอง ล้านบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจปอท.ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหญิงอายุ สี่สิบ ปี ตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้เสียหาย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรหลอกลวงให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน และควบคุมโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหาย โดยอ้างว่าจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้าที่บ้านของผู้เสียหาย จากนั้นมีการส่งลิงก์ให้ผู้เสียหายติดตั้งแอปพลิเคชัน อ้างว่าเป็นแอปพลิเคชันของการไฟฟ้า โดยหลอกให้ผู้เสียหายทำตามขั้นตอนของผู้ต้องหาไปเรื่อยๆ และมีการสแกนใบหน้าพร้อมกับบัตรประชาชน ต่อมาผู้เสียหายพบว่ามีข้อความแจ้งรหัส โอ ที พี จำนวนหลายครั้ง ผู้เสียหายจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง เนื่องจากมีเงินในบัญชีถูกโอนออกไปจำนวน สอง ล้านกว่าบาท จากการสืบสวนพบบัญชีม้าที่รับเปิดบัญชีจำนวนมาก เชื่อว่ามีผู้เสียหายอีกหลายราย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจะได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการทั้งหมดต่อไป